ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สิบเอ็ด แข้งแมนยูในฝันของอโมริม ส่องไลน์อัพผีแดงที่อาจเป็นไปได้ซีซั่นหน้า รูเบน อโมริมทำหน้าที่ผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดครบ หนึ่ง ปีเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเกมที่ผีแดงบุกไปไล่ตีเสมอฟอเรสต์ สองต่อสอง ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หลังจากพาเรดเดวิลจบอันดับ สิบห้า ของตารางลีกซีซั่นก่อน กุนซือโปรตุเกสยังได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดอย่างเต็มที่ โดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอดีตโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ค่าตัวแพงหลายราย กระทั่งถึงขณะนี้แมนยูไนเต็ดรั้งอยู่ในอันดับ เจ็ด ของตารางพรีเมียร์ลีกหลังลงสนามไปแล้ว สิบ นัด แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามในช่วงที่สร้างผลงานได้อย่างเลวร้าย เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมแมนยูไนเต็ดยืนยันกับสื่อว่ากุนซือวัย สี่สิบ ปีสมควรได้รับเวลา สาม ปีสำหรับการพิสูจน์ตัวเอง หากมหาเศรษฐีอังกฤษทำจริงอย่างที่พูดมันย่อมหมายความว่าขาเก้าอี้ของอโมริมยังแข็งแรงดี โดยที่เขาจะยังมีตลาดอีก สอง รอบให้เสริมทัพเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสโมสรก่อนถึงซีซั่นหน้าฉะนั้นแล้วโฉมหน้าทีมแมนยูไนเต็ดในซีซั่น สองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบเจ็ด ของกุนซือชาวเมืองฝอยทอง น่าจะเป็นไปตามนี้ เมื่อพิจารณาถึงนักเตะที่ถูกสื่อโยงกับโรงละครแห่งความฝัน ผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมน หลังผิดหวังกับฟอร์มของอองเดโอนาน่าอยู่นานสองนานในที่สุดแมนยูไนเต็ดก็ค้นพบมือกาวหมายเลขหนึ่งตัวจริงของทีมอย่างชัดเจนแล้ว จากการโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าอุ่นใจนับตั้งแต่ถูกดึงมาจากทีมรอยัลอันเวิร์ปผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมเบียดเอาตายบาเยนดีประตูมือหนึ่งของทีมในช่วงต้นซีซั่นให้หล่นไปนั่งข้างสนามอย่างถาวรแล้ว และไม่ว่านายทวารทีมชาติแคเมรูนจะย้ายขาดไปเฝ้าเสาให้กับแทบซอนสปอร์ในซีซั่นหน้าหรือไม่ก็เชื่อได้เลยว่าเขาจะไม่มีทางแย่งตำแหน่งกลับคืนไปจากลัมเมนได้อีก เซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาเลนี่โยโรในวัย สิบเก้า ปีไม่ต้องสงสัยเลยว่าปราการหลังชาวฝรั่งเศสจะเป็นอนาคตของแมนยูไนเต็ดเนื่องจากเขายังมีเวลาเรียนรู้อีกมากถึงขณะนี้โยโรอาจจะยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ถึงกับแข็งแกร่งมากพอ แต่อโมริมพร้อมปลุกปั้นอดีตพ่อค้าแข้งทีมลิวให้ก้าวขึ้นมาเป็นคีย์แมนในระบบหลังสามของทีมอย่างเต็มตัว เซนเตอร์แบ็กมัตไทเดลิกช่วงที่ย้ายมาจากบาเยิร์นใหม่ๆดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์มีผลงานที่ไม่น่าไว้วางใจ เนื่องจากเจ้าตัวยังไม่คุ้นชินกับแนวทางของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกทั้งมีปัญหาทางด้านสภาพร่างกายอย่างไรก็ดีหลังเริ่มเรียกความฟิตกลับคืนมาได้เดลิกกลายมาเป็นหัวใจหลักในเกมรับของสโมสร และโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้นกระทั่งเป็นตัวเลือกแรกของเจ้านายไปแล้ว เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายจารัดแบรนเวตแมนยูไนเต็ดอาจรอการกลับคืนสนามของลีซาโดมาร์ติเนซอย่างใจจดใจจ่อ แต่เพราะเป็นกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาล้มเจ็บไปยาว มันย่อมมีความเสี่ยงที่เขาจะไม่ฟิตเปรี๊ยะเหมือนก่อนอีก ด้วยเหตุนี้ผีแดงจึงไม่วายถูกลือกับสตาร์ทีมเอเวอร์ตันเช่นเดิมและด้วยวัย ยี่สิบสาม ปี กองหลังเลือดผู้ดีน่าจะสนใจย้ายจากเอเวอร์ตันมาค้าเกือกกับทีมที่ใหญ่ขึ้น วิงแบ็กขวาอามัด เดียโลโดยธรรมชาติดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์ถนัดกับการเล่นเป็นปีกมากกว่าที่จะมีส่วนกับเกมรับควบคู่ไปด้วย อย่างไรก็ดีในเมื่ออโมริมยึดมั่นในระบบ สาม สี่ สาม และวางตัวให้อามัดรับบทวิงแบ็กขวา พ่อค้าแข้งแอฟริกันแสดงให้เห็นว่าเขายินดีที่จะเรียนรู้บทบาทใหม่ แถมยังรักษาทีเด็ดในการยิงประตูเอาไว้ได้ แม้จะต้องลงต่ำไปช่วยเกมรับมากขึ้น กองกลางอดัมวอร์ตัน มีการลือกันมานานแล้วว่าอโมริมต้องการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์รายใหม่เพื่อนำมาเป็นทายาทของกาเซมิโร่ในอนาคต นอกจากเอลเลียตแอนเดอร์สันมิดฟิลด์ทีมฟอเรสต์แล้ววาร์ตันขุนพลทีมคริสตัลพาเลซเป็นอีกชื่อที่เนื้อหอมไม่แพ้ใครในเวทีพรีเมียร์ลีกและเจ้าตัวน่าจะกระหายอำลาทีมลูกหนังของกรุงลอนดอนไปเล่นให้กับสโมสรใหญ่เช่นเดียวกับเอเบรซี่เอเซ่ที่หันไปซบอาร์เซนอลสมใจแล้วรวมถึงมาร์คเกฮีที่จ่อย้ายออกจากทีมอินซีผงาดฟ้าในซัมเมอร์นี้ กองกลางอันเจโลสติลเลอร์มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีของสโมสรสตุตการ์ดกลายมาเป็นชื่อล่าสุดที่โดนลือกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่ผ่านมาบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมผีแดงพ่อค้าแข้งเบอร์หนึ่งของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกสโมสรเงินถังของซาอุดิอาระเบียล่าตัวอย่างหนักจึงเป็นที่คาดหมายกันว่าไม่ช้าก็เร็วที่สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสอาจย้ายไปขุดทองในโปรลีกอีกราย วิงแบ็กซ้ายแอนโทนีโรบินสันถึงตอนนี้อโมริมยังควานหาวิงแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมไม่ได้และสลับใช้งานระหว่างเดียโก้ดาโลกับแพทริค ดอร์กูตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้กุนซือโปรตุเกสจะเป็นคนเซ็นสัญญาดึงสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กมาจากทีมเลเช่ด้วยตัวเองแต่เอาเข้าจริงพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไม่อาจสร้างผลงานที่น่าประทับใจได้กระทั่งซีซั่นนี้ต้องตกเป็นตัวเลือกรองจากดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสและน่าจะทำให้ผีแดงหวังดึงดาวเตะทีมชาติสหรัฐมาจากสโมสรฟูแล่ม ปีกขวาไบรอัน เอ็มเบอโมนาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ากองหน้าทีมชาติแคเมรูนเป็นที่พึ่งในการสอยตาข่ายของแมนยูไนเต็ดอย่างชัดเจนแล้วหลังย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์เอมเบอโมถือเป็นตัวรุกรายใหม่ของผีแดงที่มีผลงานเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากที่สุดในบรรดาสามกองหน้าที่ถูกคว้าตัวมาเมื่อช่วงซัมเมอร์เนื่องจากพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบหก ปีซัดประตูไปแล้ว ห้า ลูกจาก สิบ นัดแรกปีกซ้ายมาตุส คุนญ่าแม้จะต้องรออยู่นาน เก้า นัดกว่าที่อดีตสตาร์ทีมวูฟจะเบิกสกอร์แรกของเขากับแมนเต็ดได้แต่เท่าที่ผ่านมาสตาร์ทีมชาติบราซิลสร้างผลกระทบในเกมให้กับผีแดงได้ไม่เลวในวัย ยี่สิบหก ปีเช่นเดียวกับเอมเบอโมเชื่อแน่ว่าไม่ช้าก็เร็วที่คุนญ่าจะระเบิดฟอร์มฉกาจออกมาได้สำเร็จเนื่องจากเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเป็นทุนเดิมอยู่ก่อนแล้วกองหน้าเบนจามินเชสโกเป็นสตาร์ใหม่อีกรายที่เริ่มต้นกับแมนเต็ดได้อย่างเชื่องช้าแต่อย่างน้อยอดีตดาวยิงทีม อาร์ บี ไลป์ซิกยกภูเขาออกจากอกได้แล้วหลังปลดล็อกการยิงประตูในสีเสื้อของผีแดงได้ถึงขณะนี้เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรอาจจะยังแลดูเล่นได้อย่างเก้งก้างในลีกเมืองผู้ดีแต่ในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีขุนพลทีมชาติสโลวีเนียยังมีเวลาเรียนรู้อีกมาก ผีและไก่จับตาแบรนด์เวททอฟฟี่ปัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์คอร์ตออฟไซด์รายงานว่าแมนยูไนเต็ดและสเปอร์กำลังจับตามองจลัดแบรนด์เวทกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างใกล้ชิด ซึ่งเอเวอร์ตันไม่ต้องการขายและประเมินค่าตัวเขาไว้ที่ราว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์จลัดแบรนด์เวทยังคงได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก โดยทั้งแมนยูไนเต็ดและสเปอร์ต่างจับตามองสถานการณ์ของกองหลังดาวรุ่งกับเอเวอร์ตันอย่างใกล้ชิด แหล่งข่าวใกล้ชิดกับวงการเอเย่นได้เปิดเผยกับคอร์ตออฟไซด์ว่าแบรนด์เวทวัย ยี่สิบสาม ปียังคงเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษ และสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกต่างให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขา แบรนด์เวทซึ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรขยายสัญญาอยู่ที่กูดิสันพาร์คจนถึงปี สองพันสามสิบ ถือเป็นส่วนสำคัญต่ออนาคตของเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันยังคงยืนกรานสโมสรไม่มีเจตนาที่จะขายนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกไป และยังคงตั้งราคาไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เคยทำให้ยูไนเต็ดลังเลที่จะเซ็นสัญญาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดยังคงชื่นชมแบรนด์เวทมาอย่างยาวนาน โดยมองว่าเขาเป็นเสาหลักในการสร้างแนวรับใหม่ ขณะเดียวกันท็อตแนมฮอสเปอร์มองว่าแบรนด์เวทเหมาะสมกับระบบของโทมัสแฟรงค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมจากลอนดอนเหนือยังคงมองหาเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้าย แม้จะมีความสนใจเพิ่มมากขึ้นแต่แบรนด์เวทก็เข้าใจดีว่าพอใจกับเอเวอร์ตันและไม่ได้ผลักดันให้ย้ายทีม ด้วยสัญญาระยะยาวของเขาและมูลค่าตลาดของเขาที่สูงขึ้น การย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์จึงน่าจะเป็นไปได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากยูไนเต็ดหรือสเปอร์พยายามผลักดันให้ย้ายทีมอีกครั้ง อโมริมคอนเฟิร์มมีแข้งเข้าออกแมนยูเดือนมกราคม คอบบี้ไมนูลุ้น รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูระบุชัดเดือนมกราคมนี้น่าจะมีนักเตะย้ายออกจากสโมสรเช่นเดียวกับนักเตะใหม่ที่จะย้ายมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับผีแดง หลังสื่อคาดว่าคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์ส่วนเกินต้องการผละไปจากทีมด้วยสัญญายืมตัวอโมริมกุนซือทีมแมนยูไนเต็ดได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดให้คว้านักเตะใหม่มาร่วมทีมหลายรายในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งทำให้สโมสรทุ่มเงินไปหลายร้อยล้านปอนด์และส่งผลให้ทีมมีผลงานที่กระเตื้องขึ้นเป็นลำดับหลังจากซีซั่นก่อนเรดเดวิลจบอันดับ สิบห้า ของลีก หลังนำทีมบุกไปแบ่งแต้มจากฟอเรสต์ได้ด้วยผลเสมอ สองต่อสอง ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามซิตี้กราวด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสได้เผยกับสื่อถึงตลาดนักเตะช่วงปีใหม่ว่าจะมีพ่อค้าแข้งย้ายเข้าและย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก จะระเบิดขึ้นในช่วงกลางปีหน้า หลายสิ่งหลายอย่างสามารถเกิดขึ้นได้แม้แต่กับสโมสรของเราและคุณรู้ว่าเราจะมีฟุตบอลโลกนักเตะบางคนที่ไม่ได้เล่นพวกเขาจะร้องขอย้ายทีมดังนั้นผมจึงต้องจัดการกับทุกอย่างอโมริมกล่าวหลังมีการตั้งข้อสังเกตว่าไมนูหวังอำลาทีมชั่วคราวภายใต้สัญญายืมตัวหลังไม่ได้รับการเหลียวแลจากเจ้านาย เราต้องการนำนักเตะเข้ามาเพิ่มเติมเช่นกันเราสามารถมองเห็นอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของแมนยูไนเต็ดได้เราไม่ต้องการซื้อนักเตะแค่รายเดียวเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าในเดือนธันวาคมเราต้องการนักเตะเราต้องการซื้อนักเตะที่เรารู้ว่าจะไม่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเป็นไอเดียของเราผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เราคิดว่าเราสามารถปรับปรุงทีมได้และในเดือนมกราคมตลาดจะเปิดเราสามารถทำบางอย่างได้ นาโปลีจริงจังล่าไมนูเสริมตลาดมกราคมเดอะมิเรอร์สื่อดังของอังกฤษรายงานว่าอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์นาโปลีหมายมั่นปั้นมือว่าจะดึงคอบบี้ไมนูกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมกองกลางวัย ยี่สิบ ปียังต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในแดนกลางของทีมโดยเกมล่าสุดที่ปีศาจแดงบุกไปเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองต่อสอง เจ้าตัวก็เป็นตัวสำรองและไม่ถูกส่งลงเล่นโดยรวมฤดูกาลนี้ไมนูเพิ่งได้ลงเล่น เจ็ด เกมรวมเวลาในสนาม สองร้อยยี่สิบแปด นาทีเท่านั้นโดยยังไม่เคยเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกทำให้เจ้าตัวมุ่งมั่นที่จะย้ายทีมเพราะต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อโอกาสติดทีมชาติอังกฤษลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมานาโปลีตกเป็นข่าวแสดงความสนใจอย่างต่อเนื่องหลังจากประทับใจกับผลงานของสกอตต์แม็กโทมิเนที่ย้ายร่วมทีมซัมเมอร์ที่แล้วพร้อมโชว์ฟอร์มช่วยสโมสรผงาดเป็นแชมป์เกาโชเซเรียอา สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมก็ได้ลาสมุทฮอยลุนมาและก็ทำได้ดีเช่นกันทำให้ทางคอนเต้หวังจะได้ไมนูมาเป็นกำลังเสริมอีกคนโดยคาดว่าจะเป็นการยืมตัวพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดเมื่อจบฤดูกาลก่อนหน้านี้ทางเดอะซันอีกสื่อของอังกฤษระบุว่าทางแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการที่จะปล่อยไมนูออกจากทีมกลางฤดูกาลแต่หากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้เชื่อว่าไมนูจะทำทุกทางเพื่อให้ได้ย้ายทีม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ